อย่างที่ทุกคนทราบแหละ ปีนี้ก็เป็นปีที่น่าจะยากลำบากที่สุดในชีวิตของผม1ปี ก็เป็นเรื่องคุณแม่เนาะ ก็เป็นช่วงที่แบบโอ้โหต้องผ่านความยากลำบากตรงนี้แบบซึ่งยากมากๆ แล้วก็ยังยากมาจนถึงวันนี้เลยนะครับน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ยากที่สุดในชีวิตแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าในส่วนอื่นๆก็ ไม่ได้ก็ยังมีสิ่งดีๆบ้างนะครับ ก็คือผมก็ได้มีเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆ แล้วก็ได้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการแสดง
ใหม่ๆด้วย
ใหม่ๆ
ซีรีส์วาย
ก็ความจริงก็คือมีซีรีส์วายใช่ไหมฮะแล้วก็มีซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ผมถ่ายทำไปแล้ว ซึ่ง จะ on air หลังจากนี้ ซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ผมรู้สึกว่าผมเฝ้ารอที่จะรอดูมากที่สุดอีกโปรเจกต์หนึ่งในชีวิตเลยอะเพราะว่า อันนี้ยังตอบไม่ได้เลยจริง ๆ แต่ว่าคือเป็นการแสดงนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็นบทบาทที่
ใหม่เหมือนกัน
ใหม่มาก ทุกคนจะไม่เคยเห็นผมในบทบาทอย่างนี้อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบ ผมดีใจมากที่ผมได้ร่วมในโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับครับ
กับเรื่องคุณแม่ตอนนี้เราฮีลใจตัวเองยังไงบ้างพี่บอยก่อนผ่านช่วงเวลาที่แบบยากลำบากมากกับความรู้สึก
โอ้ ก็ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าความจริงแล้วคือโอเค ทุกคนอาจจะเห็นว่า ปีนี้ผม ช่วงกลางปีใช่ไหมก็ คุณแม่ได้ จากผมไปอะไรเงี้ยแต่ว่าความจริงแล้วก่อนที่มันจะมาครึ่งปีเนี้ยเนาะมันก็มี process ต่างๆ มากมายเอา ผมหมายถึงว่าแบบ เช่นคุณแม่ ก็ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยมันก็ยาก มาตลอด ถามว่าตอนนี้แบบ วิธีที่การที่แบบมันจะฮีลใจเราได้มันคง ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า ให้เวลามันดำเนินไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็บอกว่าจะ
แต่ส่วนตัวผมอ่ะ ก็ยากเหมือนเดิมแหละ ผ่านมานานแค่ไหนผมก็ยังคิดถึงแม่อยู่
ยังมีร้องไห้อยู่
โอ้ ไม่อยากจะพูด
จริงเหรอ
ก็
เข้าใจ
ผมยังร้องไห้ผมไม่อายอ่ะแต่ผมอ่ะยังร้องไห้หาแม่อยู่แบบ อาจจะไม่ใช่ทุกวัน แต่ผมกล้าพูดได้ว่าแบบบ่อยมากๆอ่ะแบบในระดับแบบบางทีก็วันเว้นวันก็มีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็ยัง คือเวลาเราไถดูรูปนู่นนี่ ในโทรศัพท์มันมี moment ทุกอย่างหมดอ่ะแล้วเราก็คิดถึงแม่ตลอด
แต่ยิ่งวันที่เจอแบบวันที่กว่าจะผ่านไปได้อย่างเงี้ย
ก็ยัง ใช่ ผมยังร้องไห้น้ำตาไหลถึงแม่อยู่ตลอดเอาอย่างนี้แล้วกัน ใช้คำว่าเรื่อยๆเลย แต่ความจริงแล้วผมก็ ต้องก้าวข้ามมันตกก้าวข้ามในสิ่งนี้ให้ได้อะผมต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ผมต้องดูแลทุกอย่าง ทั้งดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ย ดูแลน้องชาย2คน น้องสาวอีก1คน แล้วก็ดูแลบ้านดูแลครอบครัว ผมก็ต้องเข้มแข็งเข้มแข็งอะเนาะใช่ใช่
แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าพี่บอยร้องไห้เนี่ยหรือว่า
คือเวลาร้องอะผม ส่วนใหญ่จะเป็นตอนอยู่คนเดียวแต่บางทีนั่งคุยกับน้องกับพาร์ทพูดถึงแม่ก็ร้องก็ไม่อายอ่ะก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ แต่ ก็อย่างเงี้ยแหละครับผมว่าทุกคนที่ผ่านการสูญเสียก็คงมีความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคทุกวันนี้ผมก็ยังแบบ คุยกับแม่ทุกวันนะใช่แบบ
รูปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ
คุยไม่คือหมายถึงว่า ก่อนออกจากบ้าน
บอกเขา
ผมจะต้องเดินไปที่ห้องพระที่มีรูปแม่อยู่แล้วผมจะไปคุยกับแม่ทุกวันว่า เป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะอะไรเงี้ย ใช่ใช่อะไรพวกเนี้ยก็ยังเดินไปคุยอยู่
เชื่อว่าจะผ่านไปได้ทีนี้ขอถามเรื่องธุรกิจละกันพี่บอยพอเรามาลงเล่นฝั่งเนี้ย มันยากไหม กับสนามธุรกิจเนี่ยว่าเราต้องปรับตัวยังไงบ้างให้มันผ่านไปในแต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่รู้เศรษฐกิจมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ โอเคความจริงแล้วผม ก็ไม่ใช่มือใหม่ ในการทำธุรกิจแต่คือหมายถึงว่า ธุรกิจผมไม่ได้ใหญ่โตหรอกแต่หมายถึงว่าผมเปิด ทำธุรกิจหมายถึงว่าเช่นผมก็มีร้านอาหารมีสตูดิโอมีนำเข้านู่นนู่นนั่นนี่ผมทำมาเป็น10 ปีแล้ว10 กว่าปีอะไรอย่างงี้ประมาณ15 ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วคือมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่แต่ อาจจะใหม่ในแง่ว่าธุรกิจในยุคใหม่
เออ
มัน
ที่แบบขาลงเนาะ
เป็นใช้คำว่าขาลงก็ไม่ถูกต้องเพราะว่ามันไม่ได้ขาลงในทุกๆธุรกิจ แต่ผมใช้คำว่ามันยากขึ้นกันแล้วกัน มัน บางธุรกิจก็ดีขึ้นบางธุรกิจก็ไม่ดีแต่ว่าสำหรับของผมธุรกิจถือว่าโอเค คงที่ทรงตัวแต่ก็ผ่านมีช่วงยาก ผ่านช่วงยากลำบากมาก็มีเช่นช่วงโควิดหรือแม้แต่ช่วงนี้ที่เศรษฐกิจก็ฝืดๆมันก็มีช่วงที่ผมก็ต้องแบบเรียกว่าอะไรแก้ไข แล้วก็ปรับให้เข้ากับสถานการณ์ให้ทันแต่โดยรวมตอนนี้ของผมถือว่า ธุรกิจโดยรวมถือว่าโอเคดีครับผม
แล้วในอนาคตนะคะหมายถึงว่าปีหน้าอย่างเงี้ยเรามองเส้นทางนี้ยังไงบ้างว่าจะต้องแบบ ลงแรงไปตอนนี้ไหมหรือต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเลยไหม
ครับ ปีหน้า ต้นปีหน้าผมก็จะเปิดธุรกิจใหม่อีกธุรกิจหนึ่งครับผมต้นปีหน้าก็จะเป็นร้านอาหารครับผมก็เป็นสิ่งที่ผมถนัดแหละ วันใหม่พรุ่งนี้ไปไหนเนี่ยวันใหม่ก็บอกว่าอ๋อหนูมีนัดกับเพื่อนไปดูหนังกับเพื่อนที่โรงเรียน หลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยพูดตามปกติเลยซึ่งปกติอะถ้าเป็นแบบนี้นางจะไม่เคยปฏิเสธเวลานางไปกับเพื่อนนะแล้วผมบอกว่าไปเดี๋ยวเฮียไปด้วยเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังนางบอกไปไปอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้นางบอกว่า นาง ไม่พูดว่าไม่แต่นางพูดว่า อยากไปกับเพื่อนอะ แล้วบอกเอ้าก็เฮียก็ไปด้วยไงเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเฮียไปเลี้ยงข้าวอะ นางก็แบบเหมือนอึกอักนางเป็นคนก็ขี้เกรงใจประมาณนึงนางก็บอก It's Friends Day
วันของเพื่อน
วันของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเข้าใจยังหรือว่ายังถามต่อ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วเฮียไปด้วยไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย นางก็จะบอกว่าแบบมันต้องแบบ just เพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ย เราคือเราก็ขำๆนะแต่แค่จำได้ตอนนั้นอะเดินซื้อของอยู่ความรู้สึกวูบแรกคือวูบเหมือนกันแบบเฮ้ย ไม่ให้ไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่คือรู้อยู่แล้ววันหนึ่งมันต้องมาถึง ก็เข้าใจอะตอนเราเด็กๆเราก็อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆโดยที่ อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังอันนั้นคือดอกที่หนึ่ง
ดอกต่อไป
มีอีกดอกหนึ่งคือวันต่อมา ผมก็เห็นว่านางว่างผมก็บอกว่าวันใหม่งั้นพรุ่งนี้ไปนี่กันนางบอกว่าไม่ได้นางมีนัดกับแก๊งพี่อุสุดสัปดาห์กับแก๊งเพื่อนสาวกับพี่รุ่นพี่ผู้หญิงของนางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงอะผมไม่ว่างหรอกแต่ผมก็บอกว่าแกล้งแหย่นางว่าแล้วอันนี้เฮียไปด้วยได้ป่ะอย่างเงี้ยนางก็บอก it's girls day อะไร
วันเด็ก
ฮะ
จริงๆมีการคุยกันสามพี่น้องไหมว่ารัดกับหน่องว่าเอ้ยน้องสาวเรามาถึงวัยที่เขาเป็นตัวเองเราจะต้องยังไงหรือว่าทั้งสองคนเขารู้อยู่แล้ว
คุยเรื่อยๆครับเพราะว่า
แต่ดูหน่องเขามาเม้นหน่องก็รู้สึกว่า
ใช่คือทุกคนรู้ว่ามันต้องมีวันนี้มาถึงแล้วเราก็เลี้ยงดูน้องเอางี้การดูวันใหม่ของเราอะเราเลี้ยงดูน้องในแบบฉบับของบ้านเราในแบบที่แม่ปลูกฝังมาตลอดแต่ว่าเราก็ ต้องปรับให้เข้าตามสถานการณ์ตามยุคตามสังคมตามวัยของน้องด้วยครับ เกือบร้องนะเกือบร้องอันนี้เกือบร้อง
มีอะไรจะฝากวันใหม่ไหมหรือว่ายังไง ฝากให้น้องดูพี่
วันใหม่เหรอแต่ผมจะบอกให้ไอ้ It's Girl Day ที่ว่าแล้วก็ไปนู่นแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ส่งบิลกลับมาให้ผมจ่ายจ้า <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ความจริงแล้วคือวันใหม่ก็มีชีวิตตามที่เหมาะถ้ามันอะไรก็ตามที่มัน เหมาะสมตามวัยพวกเฮียก็
ไม่งั้นสุดท้ายพี่ถามรางวัลครอบครัวของเรา
สบายๆ